ที่มาและความสำคัญ ในปัจจุบันปริมาณความชุกชุมของสัตว์น้ำเริ่มมีการลดลง รวมถึงหอยชักตีนด้วยนะคะ เนื่องจากสภาพแวดล้อมรอบๆสัตว์เหล่านี้มีการเปลี่ยนแปลงในทางด้านลบมากขึ้น โดยสภาพแวดล้อมมีผลต่อการดำรงชีวิตของสัตว์เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัย ด้านอาหาร หรือการขยายพันธุ์ ซึ่งหอยชักตีนเป็นสัตว์เศรษฐกิจของจังหวัดกระบี่ และสร้างรายได้มหาศาลให้แก่ชาวประมง ดังนั้นคณะผู้จัดทำโครงงานจึงดำเนินการสำรวจความชุกชุมของหอยชักตีนในแต่ละพื้นที่ของจังหวัดกระบี่ เพื่อนำมาวิเคราะห์หาปัจจัยไปอภิปรายแก่ชาวประมง เพื่อให้ชาวประมงนำความรู้มาใช้ปรับปรุงสภาพแวดล้อม ให้เหมาะสมกับหอยชักตีน แล้วก็ให้หอยชักตีนนะคะมีความชุกชุมมากขึ้นค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อศึกษาหาปัจจัยที่ส่งผลต่อความชุกชุมของหอยชักตีน สมมุติฐาน ค่าความเค็มของน้ำทะเล ค่า ดี โอ ค่า บี โอ ดี ค่า พี เอช และชนิดของหญ้าทะเล เป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อความชุกชุมของหอยชักตีน ค่ะนี่เป็นส่วนของอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีดังนี้เลยค่ะ ในส่วนของวิธีการดำเนินงานนะคะ เราก็จะมีการลงพื้นที่สำรวจ สอง พื้นที่ค่ะ ได้แก่พื้นที่อ่าวท่าเลน อำเภอเมืองกระบี่ และพื้นที่เกาะสีบอยา อำเภอเหนือคลอง โดยในแต่ละพื้นที่เราก็ได้มีวิธีการเก็บข้อมูลดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมีการเก็บตัวอย่างน้ำเอาไว้นะคะ เพื่อหาค่าความเค็ม ค่า ดี โอ ค่า บี โอ ดี แล้วก็ค่า พี เอช ค่ะ จากนั้นเราก็จะมีการหาปริมาณความชุกชุมของหอยชักตีน ก็คือเราจะโยนสุ่มควอดแรตแบบจำเพาะเจาะจงนะคะ โดยควอดแรตมีขนาดหนึ่งคูณหนึ่งตารางเมตร สุ่มโยนทั้งหมด ห้า จุด จุดละ สาม ครั้ง โดยจุดแรกนะคะ เริ่มที่ระยะห่างจากฝั่งประมาณ สามร้อย เมตร เพราะว่าเป็นบริเวณที่มีหอยชักตีนอาศัยอยู่นะคะ แล้วก็จุดถัดไปก็จะห่างกันจุดละ หนึ่งร้อย เมตรค่ะ โดยในระหว่างที่เราทำการสุ่มหาหอยชักตีนนะคะ เราก็จะมีการเก็บตัวอย่างหญ้าทะเลเอาไว้ตรวจสอบด้วยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะนำตัวอย่างน้ำที่ได้เก็บไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อมาหาค่าความเค็มด้วยเครื่องวัดค่าความเค็มน้ำทะเล หาค่า ดี โอ ด้วย ดี โอ meter หาค่า บี โอ ดี ด้วย บี โอ ดี meter แล้วก็หาค่า พี เอช ด้วย พี เอช meter ค่ะ โดยแต่ละค่านะคะ เราจะหาจำนวนค่าละ สาม ครั้ง เพื่อนำมาหาค่าเฉลี่ย แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน หรือว่าค่า เอส ดี ด้วยโปรแกรม Microsoft Excel ส่วนตัวอย่างหญ้าทะเลนะคะ เราก็จะนำมาสืบค้นชนิดของหญ้าทะเลค่ะ แล้วเราก็จะนำข้อมูลทั้งหมดที่ได้นะคะ มาเปรียบเทียบกัน เพื่อหาปัจจัยที่ส่งผลต่อความชุกชุมของหอยชักตีนค่ะ
สรุปผลการทดลองนะคะ สรุปได้ว่าพื้นที่เกาะสีบอยา มีความชุกชุมของหอยชักตีนมากกว่าพื้นที่อ่าวท่าเลน อ่าวท่าเลนมีความชุกชุมของหอยชักตีนเฉลี่ย หนึ่งจุดห้าสาม ตัวต่อตารางเมตร ส่วนในพื้นที่ของเกาะสีบอยา มีความชุกชุมของหอยเฉลี่ยถึง สองจุดสี่ ตัวต่อตารางเมตรค่ะ พื้นที่ของเกาะสีบอยา มีค่าปัจจัยที่ส่งผลดังนี้ค่ะ ค่าความเค็มเฉลี่ย สามสิบเอ็ด พี พี ที ค่า ดี โอ เจ็ดจุดแปด มิลลิกรัมต่อลิตร ค่า บี โอ ดี สี่จุดเก้า มิลลิกรัมต่อลิตร และชนิดของหญ้าทะเลที่พบนะคะ คือหญ้าใบมะกรูด และหญ้าคาทะเลค่ะ ต่อมาค่ะ อภิปรายผลการทดลอง ปัจจัยที่ส่งผลในเรื่องของค่า พี เอช มีความใกล้เคียงกันมากค่ะ ส่วนค่าความเค็ม ค่า ดี โอ และค่า บี โอ ดี มีความแตกต่างกันดังนี้ค่ะ ค่าความเค็มซึ่งแสดงถึงปริมาณเกลือที่เกาะศรีบอยา มีค่าน้อยกว่าอ่าวท่าเลน ซึ่งส่งผลต่อหอยชักตีนในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาค่ะ รวมถึงการออสโมซิสน้ำออกสู่ภายนอก และใช้พลังงานในการควบคุมความดันออสโมซิสนั่นเองค่ะ ค่า บี โอ ดี ในพื้นที่ของเกาะศรีบอยา มีค่าน้อยกว่าอ่าวท่าเลน ทั้งนี้สามารถกล่าวได้ว่าบริเวณที่มีค่า บี โอ ดี น้อย ก็มีอัตราการเน่าเสียของน้ำและการเจือปนของสารอินทรีย์น้อยกว่า ซึ่งจะส่งผลเสียต่อการดำรงชีวิตของหอยชักตีนได้ต่ำ และสุดท้ายค่ะ ค่า ดี โอ พื้นที่ของเกาะศรีบอยา มีค่ามากกว่าอ่าวท่าเลน โดยมีผลต่อการหายใจระดับเซลล์ของหอยชักตีนค่ะ ทั้งนี้ชนิดหญ้าทะเลในพื้นที่สำรวจคือ ในพื้นที่เกาะศรีบอยา มีความหลากหลายของหญ้าทะเลถึงสองชนิดด้วยกัน คือหญ้าใบมะกรูดและหญ้าคาทะเล ในพื้นที่ของอ่าวท่าเลนมีเพียงแค่หนึ่งชนิดเท่านั้น คือหญ้าใบมะกรูดค่ะ ทั้งนี้นะคะ หญ้าทะเลมีความสำคัญในเรื่องของการเป็นทั้งที่อยู่อาศัย แหล่งอาหารและสถานที่สำหรับการวางไข่ สอดคล้องกับการศึกษาของนายณัฐวุฒิจันเหล็กนะคะ ที่อ้างอิงได้ว่าพบว่าพื้นที่แนวชายฝั่งทะเลจะมีหอยฝาเดียวที่โดดเด่นนั่นก็คือหอยชักตีนนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ